โว้ย ลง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  ลงไปลูก เดี๋ยวยายปอกให้ โอ้ยจะมันยากเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดหยังก็ยากน้ำหลาน
หน่อย
เดี๋ยวยายปาดให้ นี่นี่นี่
แบบหน่อย หน่อย
นี่นี่น้องกรณ์น้องเอาอันนี้น้องเอาอันนี้ เดี๋ยวยายตัดให้
แต่ไอ้ลง
เออตัดให้ตัดให้ นี่ไงนี่ไง มาหน้ามาให้มากินแก้วมังกรอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าปลูกเอาเองก็แล้วกัน <laughs> ยายตัดให้แล้วก็บ่มักเลยเดี๋ยวนี้อยากเล่นน้ำ เอา ผลไม้เพื่อสุขภาพ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี <laughs> อร่อยไหม
แม่ไหน แม่
มีดไหนวะสั้นพี่น้อง มาเล่นมีดน้ำสันนี่บัดนี้เอาเสียงแล้ว ไม่มีแล้วลูก มีดหายแล้ว
ได้ เจ๊ น้องกันตอนน้องกันกินอันเนี้ย แก้วมังกรเหมือนน้องกันกินอันเนี้ย
คุณหมอหนึ่ง นอนเทศกินอยู่เปบัด มาหน้าคือเก่าค่ะพี่น้องมาหน้าคือเก่าของอยู่ทงหน้ากับใครเขาอยู่บ้านอยู่เย็นอยู่ ร่มเย็นอยู่ บ่ท่านได้ฮ้อนปานใดดอกค่ะ กลับมาบ้านแล้วก็มาออกมาหน้าพี่น้องมันอดบ่ได้ดอกเนาะจ้า อดบ่ได้ดอกเศร้าให้เศร้าหน้าเลี้ยงหลานยากปานใดก็มาหดต้นไม้ มาอัปเดตต้นนั้น เสาวรสย้ายแม่พี่น้อง เบิ่ง มื้อนั้นเหี่ยวตับซาบลงว่าแม่นสิตาย ขึ้นชีพขึ้นชีพ <laughs> แต่ว่าต้นนั้น ไข่หม่อนนี่ไปแล้วล่ะ บ่ขึ้นมาหาแล้ว <laughs> เอา สู่ไปพี่น้อง มันตายก็ตายไปเนาะ ตุยก็ตุยไป <laughs> เฮากะ แต่คนก็ยังห่อนเนาะต้นไม้มันสิทนได้ติ จากมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยน้ำล้นออกมาจากปากสางมาหัวออกมา ขาวผ้ามือนั้นย้ายมาวัง3 มื้อที่แล้ววังวันอาทิตย์ ยายก็เลยให้ลูกมาปิด ยายให้ลูกมาปิดปากสางไว้มันบ่แม่นมันล้นเด้พี่น้องมันหัว บัดนี้ก็เลย มันหัวออกหูทอไหมค่ะ นี่ ลูกปิดไว้ กาว่ายายกาว่าสิให้มันขึ้นมาจนฮอดหลังทอพี่ละ เต็มพิกัดเลยค่ะน้ำในสางนี่น้ำบาดาลเฮาไหลออกมาจากทอนั่นเนาะค่ะ น้ำโซลาร์เซลล์ บัวกำลังแผ่ สิให้มันเต็มพี่เลยแล้วก็จ้องก็สิปล่อยให้ล้น ล้นลงไปค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นท่อเนาะค่ะ เป็นท่อไหลลงมาเวลาปล่อยน้ำออกจากเขายามตะกี้อีพ่อเลาเฮ็ดไว้ มันก็สิลงมาสร้าง บาดนี้เฮามีน้ำจากสร้างเด้ บาดนี้เฮามีน้ำในสร้างตลอดปี เฮาก็ต้องปิดปากมันไว้ ปิดท่อไว้เนาะค่ะ เห็นบ่มื้อนั้น ขาวผ้าๆ มื้อนี้แห้งแล้ว เพราะว่าเฮาปิดปล่องนี่ไว้พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดค่ะ อยากอึดดีหลายน้ำเนาะ อันนี้ก็ต้นไข่หม่อนที่ยายมาฝังไว้ตะโดนแล้วค่ะ เป็นตั้งแต่ก่อนสิสงกรานต์พุ้นละ เริ่มติดยอดแล้ว คันแม่นเอาต้นนั้นมาฝังก็สิคือบ่ตายดอกติ อันนี้จั่งใดจั่งเอาจ่งไว้ว่าสิให้น้องไปปลูก เพิ่นบ่ ผันบ่มาเอาไปปลูกเนาะค่ะ ก็เลยเหี่ยวแห้งซ้ำ อันนี้ก็ไผ่ ไม้ไผ่บั้งข้าวหลามพะนะ ปลูกไว้แต่ปีกายพี่น้อง ว่าแม่นสิตาย ไฟเผาหญ้าเผาหยังมา บัดพอแต่ไฟยุบ อันฝนตกมาขึ้นยอดจักหน่อย ยายก็เลยมาหดไว้ มันสิใหญ่บ่บุ อันนั้นก็แม่นต้นมะขามหวานเด้พี่น้อง มะขามหวานเอามาปลูกเมื่อวานนี้ พันธุ์สีทองพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้คูสานี่ก็สิได้กินอยู่ดอกเนาะ ใหญ่อยู่ดอก เพราะว่ามันมีน้ำในสาเนาะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ยายมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่ง